สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> ในที่สุดก็ครบสักทีครับกับสามอภินิหารหุ่นไททันนะครับโอ้โหแล้วนี่คืออีกหนึ่งไททันนะครับนั่นก็คือไททันคาเมล่าแมนอัปเกรดนะครับ จะอัปเกรดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ผมติดอาวุธครบมือแน่ครับงานนี้ <laughs> ก่อนอื่นเราก็ต้องว่าว่ากล้องวงจรปิดก่อนนะครับอ่านี่คาเมล่าแมนก็รูปลักษณ์ก็จะคล้ายๆกล้องวงจรปิดนะครับสารพัดกล้องเลยก็ว่าได้นี่ติดเลยครับแต่หัวเป็นกล้องวงจรปิดนี่ลักษณะก็จะเหลี่ยมๆแบบปานนี้นะครับแล้วข้างในก็เป็นกล้องกลมๆนะครับนี่เป็นจอเลนเลยครับนี่วงกลมไว้ อ่า พยายามวาดให้กลมนะครับ <laughs> ถ้าผมวาดแล้วดูไม่กลมดูไม่เหลี่ยมก็ให้คิดว่ามันกลมแล้วมันเหลี่ยมนะครับอ่านี่จะได้สบายใจกันทุกฝ่ายครับ <laughs> แล้วนี่คือมุมเหลี่ยมนะครับอ่าอารมณ์ประมาณว่าตรงนี้จะเป็นขาตั้งกล้องเลยนะครับนี่เป็นคอนะครับช่วงคอ นี่มีหงอนหงอนขึ้นมาเพื่อความเท่ จากนั้นเราก็ทำการวาดกล้องเสริมไปครับนี่ประมาณนี้ อ่ามันจะอยู่ด้านด้านด้านหัวครับประมาณนี้เลยสองอันซ้ายขวาสี่เหลี่ยม นี่ผมพยายามลากอย่างบรรจงนะเพื่อให้มันตรงนะแต่ก็ไม่ตรงครับ <laughs> นี่แล้วมีข้างในเป็นกลมๆแล้วขีดอย่างเงี้ยครับขีดแฉก อ่าพยายามเอียงมาทางขวามือเรานิดน้อยนะครับไอ้ตรงวงกลมเนี่ยอ่าเพราะว่าเรากำลังหันไปทางด้านซ้ายนะครับฉะนั้นมุมมันก็จะเอียงองศาเอียงเล็กน้อยนะครับ แล้วมุมมองจะเป็นมุมมองแบบมองมองอ่ามุมกล้องมองด้านขึ้นไปนะครับเราจะเห็นด้านล่างด้านล่างของตัวหุ่นนะครับอ่ามันฉะนั้นเราก็จะเห็นด้านล่างของกล่องนะครับ เป็นมุมกล่องด้านล่างอ่าที่เงยขึ้นไปข้างบนนะครับนี่แล้วตัวนี้คือขาตั้งกล้อง นี่ประมาณนี้นะครับ อ่า หากเรานึกถึงกล่องได้เราก็จะง่ายต่อการวาดนะเพราะว่ามันมีเหลี่ยมมุมนะครับ อารมณ์มันก็ดูเหมือนกับพวกหุ่นยนต์เลยนะครับอ่าพอมันเป็นหุ่นยนต์เราก็ต้องนึกถึงกล่องนะครับจะได้ง่าย <laughs> นี่ แค่นี้เราก็ได้หัวด้านข้างแล้วนี่ประกอบแล้วก็มีเสาอากาศใส่ไปครับ นี่เป็นศูนย์เล็งเลยอย่างเท่ ไม่รู้เสาอะไรก็ขึ้นขึ้นไปนะครับ <laughs> นี่ นี่เป็นเสาอากาศหรือเปล่าไม่รู้ครับหรือขาตั้งกล้องก็ไม่รู้นี่มีมีที่ยึดด้วย อ่านี่ โคตรเฟี้ยว นี่เป็นหอเจดีเลยครับ อ่าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคอนะครับตรงนี้เป็นช่วงคอนี่ปกคอเสื้อนะครับอ่าเป็นสี่เหลี่ยมไว้ก่อน อ่ามีท่อไอเสียหน่อยนี่ รายละเอียดเราอยากจะเติมยังไงก็แล้วแต่เรานะครับนี่ผมก็เติมท่อให้มันจะได้ดูขลังนะครับ โอเคชัดๆเติมเส้นชัดๆอ่านี่ ตอนนี้เราก็ได้ประมาณหัวของ ไททัน Cameraman แล้ว และนี่คือช่วงไหล่นะครับและนี่คือ anatomy อนาถานะครับอ่าถึงจะเป็นดูคล้ายๆหุ่นยนต์ super robot นะครับแต่ว่าตัวมันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆมนุษย์อยู่ครับ ก็แบ่งขีดกลางลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็เส้นเอวแล้วก็จำตามด้วยกางเกงในอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ล่างมาเป็นขาท่อนบนท่อนล่างแล้วก็เท้า นี่เป็นไปตาม step เลยนะครับอาจจะดูตันๆหน่อยนะครับเพราะว่านี่คือไททันนะครับใหญ่เท่าตึกเลยนี่ สุดยอดมันก็จะต้องเป็นตัวตันๆทมินทมินโหดๆหน่อยนะครับให้มันดูทรงพลัง อ่าแล้วนี่คือมือนะมืออีกข้างหนึ่งผมยังไม่วาดนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้มันติดอาวุธนะเป็นค้อนของทอ <laughs> อ่าแล้วตรงหัวไหล่นี่ก็จะมีเกาะไหล่นะครับเกาะไหล่ก็จะเป็นกล้องวงจรปิดนะครับนี่แบบเหลี่ยมเลย สุดยอดนี่คือไหล่นะครับไหล่ขอขออกผายไหล่ผึ่งนะครับวาดให้มันกว้างขึ้นมาหน่อยนี่นี่คือช่วงไหล่นะครับนี่ผมละวาดไหล่กว้างๆเลยมันจะได้แบกกล้องได้นะครับอ่า นี่ พอกล้องมันหนักครับไหล่มันต้องใหญ่ครับไม่งั้นเดี๋ยวโดนโดนไปนี่ <laughs> กลายเป็นสะบักจมได้เลยนะครับ <laughs> ถ้าถ้าไหล่เล็ก นี่ไหล่จะต้องไหล่อกผายไหล่ผึ่งนะครับถึงจะแบกกล้องได้จัดไปนี่สี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยครับ คล้ายๆกล้องวงจรปิด อ๋อนี่ อารมณ์นี่เหมือนติดติดไอ้นี่เลย rocket launcher เลย <laughs> โอเคเนี่ยประมาณนี้อ่านี่ขีดให้ดูชัดๆนะครับ ผมอาจจะวาดเหลี่ยมมุมไม่ค่อยสวยนะครับอ่าประมาณนี้ครับ จากนั้นผมก็จะอ่าเติมรายละเอียดหน่อยครับเป็นเสาเป็นท่อไอพ่นนี่โคตรเท่ อ่า ประมาณนี้เลย จากนั้นก็วาดอีกข้างนึงครับประมาณให้มันเท่าๆกันนะครับอ่านี่ประมาณนี้ นี่มีกล้องวงจรปิดอีกข้างหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับวาดง่ายๆอย่างนี้เลยครับสี่เหลี่ยม อ่าแล้วก็มุมมองมุมมองจากด้านบนเรานะครับ เราก็จะเห็นภาพเป็นมุมแบบประมาณนี้อ่าแล้วก็ใส่กรอบไปครับ นี่ เป็นปีกหมวกเลย โอเค นี่ครับ แล้วก็มีท่อนิดนึงหน่อยเพื่อความเฟี้ยว อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะผมก็เรียกว่าเป็นท่อแล้วกัน <laughs> ท่อพลังงานนะ นี่ขีดไปครับรายละเอียดนี่คือผมมั่วนะครับอ่าไม่รู้มันคืออะไรนะครับ จัดไปนี่ แล้วต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นเตาปฏิกรณ์นะครับ <laughs> มีตรงนี้คอนะครับอ่านี่คือเสื้อนะครับขีดนี่คือเสื้อ อ่าเสื้อสูทก็ปล่อยยาวเลยครับให้มันเฟี้ยวเฟี้ยวผิวไหว อ่าตรงนี้ก็จะเป็นปกคอของเสื้อสูทนะครับ ปึ๊บ นี่ โค้งๆอย่างนี้เท นี่สูทจากนอกเลยนะครับนั่น โอเคแล้วต่อไปก็วาดเตาปฏิกรณ์นะครับไอ้แบบใหญ่ๆแล้วกลมๆใหญ่ๆ อ่าจะได้ปล่อยแสงได้ครับ อ่านี่โค้งๆแบบนี้ ก็โค้งไอ้ตรงทางด้านขวามือเราให้มันให้มันกว้างกว่าทางซ้ายนะเพราะว่าเราเอียงไปทางซ้ายมือเราเล็กน้อยนะครับฉะนั้นทางขวาก็ต้องหนาๆหน่อยทางซ้ายก็แคบๆนิดนึง อ่าประมาณนี้เลยครับ นี่พยายามโค้งให้กลมนะครับนี่ผมก็กลมที่สุดแล้ว <laughs> อ่า แล้วก็มีตรงนี้ครับอ่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแท่งชาร์จพลังงาน นี่เป็นสามเหลี่ยมครับ แบบนี้เลยเหมือนคล้ายๆเหมือนกรงเล็บเลย นี่ประมาณนี้ครับมีอยู่สามอันนี่เชื่อมต่อกับตรงกลาง โอ้โหนี่ครับ นี่คือแหล่งพลังงานของไททันคาเมล่าแมนครับนี่ ถ้าสามอันนี้เปิดออกมันจะอาจจะยิงแสงเลเซอร์ออกมาได้นะครับ <laughs> นี่ นี่ตรงนี้ก็เป็นแหล่งท่อพลังงานตรงบริเวณช่วงเอวนะครับอ่าแล้วนี่คือเข็มขัด จัดไป นี่เข็มขัดมันก็ประมาณนี้ครับอ่า ตรงนี้ก็เป็นช่วงของเสื้อสูทนะผมพยายามพยายามเล็งให้มันพลิ้วไหวหน่อยนะครับบางทีอาจจะลากผิดนะครับอ่าเนี่ย ประมาณนี้อืม ตรงนี้ก็คือช่วงกางเกงนะครับอ่าถึงจะดูเป็นไททันแต่ก็ยังใส่กางเกงนะครับนี่ เปิดไปครับกางเกงกางเกงก็ตัดมั่วอย่างนี้เลยครับแล้วนี่ก็คือรอยยับ อ่าแล้วก็ใส่รองเท้าบูทสักหน่อย เปิดไปบูทก็บูทแบบง่ายๆเลยครับนี่ยับยับนิดหน่อยแล้วก็เท้าเลย นี่รายละเอียดไม่ต้องเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวไปลงสีมันก็เป็นสีดำนั่นเอง <laughs> นี่ มันง่ายตรงสีดำนะครับแต่ที่มันยากคือมันใช้สีดำโคตรเปลืองนะครับอ่าที่ยากก็คือเราต้องหาวิธีประหยัดสีดำนะครับ <laughs> ถ้าใช้กับไอ้ตัวนี้ตัวเดียวผมว่าไม่คุ้มนะเพราะว่ามันใช้เยอะมาก อ่านี่แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นช่วงแขนนะครับ อ่าวาดโค้งวาดรอยยับตรงรักแร้นะครับแล้วก็สยายผ้าคลุมนะผ้าคลุมต้องเออเสื้อคลุมจะต้องผิวสวยนะถึงจะสวย แล้วนี่คือนิ้วมือนะครับนี่นิ้วมือก็มีสามข้อนะครับก็จัดจัดไปนะครับ จะข้อสองข้อสามข้อก็ลากไปเลยนะครับนี่ให้มันเป็นแบบนี้อ่ามันจะได้ดูเหมือนกำลัง จะขยุมกำลังจะต่อสู้นะครับอะไรประมาณนี้นี่อันนี้คือแขนเสื้อนะครับ วาดรอยยับไปดูตามอนาโตมีที่เราล่างไว้ตอนแรกนะครับเราแค่ขีดล่างๆเติมรายละเอียดใส่เสื้อให้มันไปครับนี่ข้อศอกนี่ลากไปนี่เชื่อมกันตรงนี้เลยนะครับอ่านี่เราก็ได้เสื้ออ่าเสื้อแขนยาวละ นี่มีอุ้งมือโอเค ต่อไปผมก็จะติดอาวุธให้มันเลยนะครับเนี่ยตรงนี้มันจะจะเป็นปืนนะครับนี่ปืนจัดไปปืนก็อ่าออกมาเป็นแท่งๆอย่างนี้แล้วก็มีเหลี่ยมมุม นี่เป็นสี่เหลี่ยมเหลี่ยมมุมนะครับนี่ดูไป ประมาณนี้แล้วก็เติมรายละเอียดที่เล็กน้อยนะครับอ่าผมก็มองเห็นรายละเอียดไม่ค่อยชัดนะครับมันดำมืดไปหมดเลยก็มั่วๆไปนะครับนี่ให้มันดูเป็นเหลี่ยมมุม เป็นปืนติดลำกล้องอ่ะติดตรงแขนนะบริเวณแขน อ่านี่ยื่นออกมา ตรงนี้เป็นแบบหนาๆเออเป็นแบบอ่าเป็นชั้นๆขึ้นมาอ๋อนี่ นี่มีลายนิดๆหน่อยๆพอนะ <laughs> สายลวกอย่างผมนี่คือวาดรายละเอียดไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะได้นะครับอ่าในเมื่อรายละเอียดไม่ค่อยจะได้เราก็ต้องมั่วๆเนียนๆไปนะครับอ่าเหมือนจะมีรายละเอียดแต่จริงๆมันก็ไม่ค่อยมีนะครับ <laughs> นี่ นี่คือปลายปลายกระบอกปืนนะครับก็ขึ้นมาเป็นอีกชั้นหนึ่งเป็นกล่องอ่านี่เป็นกล่องแล้วก็ขึ้นมาอีกอ่าอันนี้ก็จะให้เป็นแบบอ่าเป็นสามเหลี่ยมเลยนะครับอ่าศูนย์เล็ง อ่าปืนลำกล้องให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลย อ่านี่จากสี่เหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมเฟี้ยวอีกแบบหนึ่ง นี่ ประมาณนี้แหละ โอเค อาจจะผิดเหลี่ยมผิดมุมก็ไม่เป็นไรนะฝึกๆไป <laughs> ผมว่านี่ผมก็แทบจะไม่ได้เล็งเลยนะครับใส่ๆไปครับเวลาเล็งมีน้อยอ่าจัดไปครับ ขอให้มันดูเหมือนปืนก็ถือว่าโอเคแล้วครับนี่เป็นปืนเลเซอร์ สุดติ่งเลย อ่าต่อไปก็อีกข้างนะครับ อ่าอีกข้างนี่ไม่ต้องถือปืนครับนี่ค้อนทอ เวลาเราวาดค้อนทอสุดยอดแห่งทรงพลังนี่ร่างโครงก่อนเลยนะครับนี่ประมาณนี้เลย อ๋อนี่ค้อนนะครับละโลทรงของค้อนวาดไปก่อนใหญ่ไปเปล่าเนี่ย อ๋อช่างมันนะครับก็ประมาณนี้เลยครับ <laughs> นี่มันจะได้สุดยอดทรงพลัง วาดเป็นทรงกระบอกนะครับอ่าแล้วค่อยๆขึ้นนะครับค่อยๆเติมรายละเอียด อ่าตรงนี้ก็จะเป็นก้อนนะครับอ่านี่แบบนี้ประมาณนี้นะครับ อ่าเป็นตรงหัวอ่าเขาเรียกว่าอะไรเดีย เป็นเป็นเหมือนแท่นจับนะครับอ่าที่ตรงนี้มันจะหนาๆหน่อยมีเป็นน่าจะเป็นแท่นพลังงานนะครับนี่ตรงนี้เลยเป็นบ่อ อ่าอารมณ์เหมือนขวดเลยนะครับนึกถึงก็นึกถึงขวดแก้วขวดอะไรสักอย่างหนึ่งอ้วนๆ อ่าขีดลายนี่นี่คือ ผมให้เป็นท่อพลังงานนะครับนี่โค้งสวยๆหน่อยนะครับนี่ค่อยๆปราณีตไป <laughs> นี่นี่คือตัวล็อก ปึ๊บลงมาตรงนี้อ่า ตรงนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ ล็อกค้อนกับอ่าที่ที่จับนะครับอ่าตรงนี้ อ่าก็จะเป็นเป็นเหลี่ยมมุมลักษณะเหลี่ยมมุมหน่อยนะครับนี่ประมาณนี้ อ่ามันจะดูเป็นเหลี่ยม ปึ๊บโอเค ดูกดลงมานิดนึงอ่าแล้วก็ลาก อ่านี่เราจะได้ตัวล็อกแล้ว สวยงาม ตรงนี้ก็คือที่จับนะครับอ่านี่ประมาณนี้ที่จับอยู่ตรงนี้ อ่ามือเราก็จะลงมาจับพอดีอ่าแต่เราไม่เห็นมือจับนะเพราะขี้เกียจวาดนี่ประมาณนี้นะครับ <laughs> โอเคโคตรเท่ อ่าเราก็จะเติมหัวค้อนกัน อ่า แบ่งเป็นหนึ่งชั้นนี่ประมาณนี้ครับหนึ่งชั้นสองชั้น โอเคแล้วตรงนี้ ปึ๊บไป เป็นเป็นตัวล็อก ตัวล็อกค้อนนะครับนี่ หรือจะเป็นลายก็ได้ครับ ปึ๊บไปเป็นสามเหลี่ยม อ่านี่ลากอย่างนี้เพื่อเพิ่มมุมนะครับมันจะดูเหมือนนูนขึ้นมาแหลมๆนะครับอ่าเหมือนกับมันจะโค้งขึ้นมา แล้วก็ลากลงไปนะครับเชื่อม เชื่อมกับทรงกระบอกนี่มันก็จะดูเป็นลายงามๆเลย นี่ก็นี่คือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเติมมั่วๆไป นี่วงกลมไปเลยครับง่ายๆดี <laughs> อันนี้ก็วงกลมสี่เหลี่ยมโอเค นี่ ลวดลายนี่ถือว่าเฟี้ยวเฟี้ยวสุดๆอ่านี่คือช่วงค้อนมันเลยนะครับอ่าก็เติมลายขีดๆไปนะครับคิดไม่ออกก็ขีดครับนี่อย่างนี้เลยโอ้โห อลังการรายละเอียดนี่แพรวๆมาก <laughs> นี่เราก็ทำเหมือนกันอย่างนี้อีกข้างหนึ่งนะครับอ่าค่อยๆใจเย็นนะครับสองชั้นอ่าลากโค้งๆไป อ่านี่พยายามให้โค้งนะผมอาจจะโค้งได้ไม่ค่อยดีนะครับอ่านี่สองชั้นนะครับไม่ใช่สามชั้นนะครับ อ่าบางเส้นอาจจะลากแล้วมันไม่โกงไม่โค้งนะครับ อ่าอันนี้คือตัวค้อน ผมพยายามกะอ่ามันขึ้นมาอีกนิดนึงอ่านี่กลมๆประมาณนี้อ่า อันนี้ก็เหมือนกันครับก็จะมีแบบแบบข้างบนเลยนะครับ อ่าเป็นสามเหลี่ยม นี่วาดให้มันประมาณเท่าๆกันนะครับ อ่าแล้วก็จัดไป นี่มีมุมพอมีมุมแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบมันจะนูนขึ้นมาเป็นสามมิติเลยนะครับแบบนี้เลยแล้วก็ลากเชื่อมกันนี่ ดูไปก็เป็นลายแล้วอ่าเราก็เติมรายละเอียดนะแบบสวยๆกลมๆครับ <laughs> นี่นี่คือรายละเอียดที่ถือว่าเยอะสุดแล้วนะครับอ่าง่ายๆเลยเยอะๆอ่า จัดทรงครับจัดทรงดูทรงก่อนเดี๋ยวมันเบี้ยวนะครับ นี่เราจะดูภาพรวมแล้วค้อนเราจะต้องค่อนข้างจะต้องตรงนะครับจะได้ดูอ่าไม่เบี้ยวดูแข็งแกร่งดูทรงพลังนะให้สมกับเป็นค้อนทอหน่อยนะครับอุตส่าห์ติดมาเพื่อปรับไอ้หัวส้วมแล้วนะครับเราต้องวาดให้มันดูหนักแน่นดูทรงพลังนะครับนี่โอ้โห เห็นแล้วซีดเลยครับว่ามันเท่จริงครับ <laughs> นี่ผมตีดเลยตรงนี้ มันบินได้นะครับนี่คือปีกของเครื่องบินนะครับเป็นเครื่องบินเจ็ตเลยนี่อันนี้คือปีกปีกใหญ่ๆด้านหลังนะครับมันจะพับอยู่นะครับนี่มันก็เลยงอนิดนึงเพราะมันพับอยู่แล้วตรงนี้ก็ปีกใหญ่ๆเลยครับปีกเครื่องบินเป็นเจ็ตไอพ่นเลยครับสุดยอดเติมลายมั่วๆไปอือหื ถามจริงนี่คือคาเมล่าเป็นหัวกล้องจริงเหรอวะเนี่ย <laughs> ผมว่าไอ้นี่มันกลายเป็นเครื่องบินติดอาวุธติดคอแล้วนะ โอ้โห ขาดอย่างเดียวน่าจะมี missile นะเนี่ย อ่า นี่ผมเติมผ้าคลุมให้มันเท่เลยนะ ให้มันดูเหมือนซุปเปอร์แมนไปเลย เฟี้ยว โอ้โห มันทำไมมันอลังการงานสร้างอย่างงี้วะเนี่ย โอ้โห สุดจริง ปลดปล่อยแสงสีฟ้าด้วย Cerulean Blue สีเดียวก็กินขาด ละเลง Silver Grey ตรงขาตั้ง ปีกเครื่องบิน ค้อนเทพเจ้าทอลอลังการไปไหนเนี่ย
นี่คือแหล่งกำเนิดแสง วัตถุใดโดนแสงตกกระทบ วัตถุนั้นย่อมต้องสว่างไสวดั่งปาท่องโก๋คู่กับน้ำเต้าหู้ ไม่เว้นแม้แต่ที่มืดมิดจนกลายเป็นสีดำสนิทเป็นเหตุที่ทำให้ต้องเว้นแสงขาว ห้ามลืม นี่ไม่ถือว่าเป็นการประหยัดสี มั้งนะ ห้า ห้า ห้า
เว้นไฮไลท์ขาว เนียนตามพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง จะได้ไม่มีใครจับได้ว่าจริงๆแล้วเราประหยัดสี <laughs> สาด moss green รองพื้นให้ทั่ว ที่เราต้องการพื้นสีดำทมิฬเคลือบด้วย warm grey ให้ผิวเรียบเนียน ใช้สีดำ metallic ทับอีกชั้น ยิ่งดูทรงพลัง Skibidi จะต้องศิโรราบ แม่เจ้าโว้ยอลังการงานสร้าง